ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ GPX ครับ drone ครับ drone ก็คือตัวนี้สีนี้รุ่นนี้นะครับ จะเป็นตัวใหม่ครับรุ่นสี่วาล์วแล้วนะครับ ก็วันนี้ ก็คือ ในชุดรุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะครับมันคือจะมีลูกบิดกุญแจแบบนี้มาให้นะครับ ก็วันนี้ติดตั้งสัญญาณการขโมยตรงรุ่นก็คือในชุดให้รีโมทสองตัวแบบนี้ครับ หน้าตาเหมือนกันครับใช้งานได้ทั้งสองอันเลยนะครับ ก็ การขโมยตรงรุ่นคือนะครับ ตรงรุ่นคือก็คือจะเป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นเลยจะเสียบครับที่ตัวรถได้เลยนะครับ จะไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวการใช้งานครับว่าใช้งานกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มครับ เริ่มกับ จากการกดล็อกด้านบนครับ นี่คือล็อกรถแบบมีเสียงนะครับ กดหนึ่งทีครับ อ่า นี่คือล็อกรถแล้วนะครับ ถ้าคนมาโดนรถเราขยับรถเรานะครับ ก็จะมีเสียงร้องนะครับ ครั้งแรกเป็นการเตือนก่อนครับสั้นๆครับ ถ้ายังไม่หยุดโดนอีกติดต่อกันในนี้จะร้องยาวๆเลยนะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆตัวรถครับ เรากดซ้ำแบบนี้ได้ครับ ด้านบนซ้ำไปแบบนี้ได้ครับ ถ้าเราอยู่ได้ยินใกล้ๆรถครับ เราไม่อยากให้มันร้องยาวๆกรณีนี้ครับ เรากดซ้ำแบบเมื่อกี้นี้ครับ เสียงก็จะเงียบไปครับ แต่รถก็ยังคงสถานะล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับล็อกแบบโหมดปิดเสียงครับ กดที่เดิมครับช้าๆสองทีครับ โหมดโหมดปิดเสียงคือครั้งที่สองที่เรากดจะไม่มีเสียงแล้วคือเข้าโหมดปิดเสียงแล้วคือจะไม่มีเสียงร้องรบกวนครับ กรณีที่เราไปจอดสถานที่ที่เราไม่อยากให้มีเสียงร้องรบกวนมาคนเลื่อนรถขยับรถอะไรบ่อยๆอะไรแบบนี้ครับ จอดรวมกับผู้อื่นอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าไปจอดสถานที่ราชการโรงพยาบาลสำนักงานครับ ที่ทำงานครับ เราไม่อยากให้มีเสียงร้องรบกวนก็กดใช้ ล็อกแบบโหมดปิดเสียงได้นะครับ ถ้ามีการมาไข on ที่กุญแจนะครับ ไม่ว่าจะล็อกแบบโหมดมีเสียงหรือไม่มีเสียงก็ตามนะครับ ถ้ามีการมาไข on มาตำแหน่ง on นะครับ รถก็จะร้องทันทีครับ การขโมยจะทำงานนะครับ จะไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้ครับ ระบบระบบจะตัดไฟที่รถนะครับ แล้วสาธิตให้ดูนะครับ ว่าเปิด on ที่กุญแจนะครับ ครับ รถร้องเลยนะครับ ตัดไฟแล้วนะครับ สตาร์ทไม่ได้ด้วย ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ จนกว่าจะมีการกดที่รีโมทเราเท่านั้นครับ เสียงถึงจะหยุดร้องนะครับ ถ้าเราจะไขรถนะครับ ถ้าเราจะไขรถเองนะครับ เราก็กดยกเลิกก่อนนะครับ เราถึงจะไขรถ โดยที่รถไม่ร้องละ อ่า โอเคนะครับ อ่า ต่อไปครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของการขโมยตัวนี้ก็คือจะมีการสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับ ก็คือกดปุ่มด้านล่างครับสองทีครับช้าๆนะครับ อ่า กดปุ่มด้านล่างสองทีแบบนี้นะครับ ช้าๆแบบนี้นะครับ ก็คือรถสตาร์ทติดเลยนะครับ ขับขี่ได้เลยตามปกตินะครับ ครับ ตำแหน่งกุญแจไม่ได้เปิดครับ off off อยู่นะครับ ปิดอยู่นะครับ อ่าโอเคครับ ดับเครื่องก็คือกดยกเลิกตรงกลางครับ ดับเครื่อง โอเคนะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าเราไม่ได้ล็อกกันขโมยนะครับ กรณีนี้ครับกันขโมยจะไม่ทำงานนะครับ เมื่อมีการ ไขมา on แล้วขับขี่โดยผู้อื่นนะครับ อ่านะ กรณีนี้ครับ เราสามารถกดล็อกรถที่รีโมทเราได้เลยนะครับ กดปุ่มด้านบนครับ ปุ่มเดียวเลยครับ กดล็อก รถจะร้องสักพักแล้วรถก็จะดับไปครับ กดล็อกครับ รถดับแล้วนะครับ สตาร์ทไปต่อไม่ได้ด้วยนะครับ ดับกุญแจก็ไม่ร้องนะครับ จนกว่าจะมีการกด ปลดล็อกยกเลิกที่รีโมทเราเท่านั้นครับ รถถึงจะหยุดร้องครับ เราถึงจะกลับมาใช้ระบบกุญแจ on ได้ปกติครับ โดยที่รถไม่ร้องแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ GPX Drone ครับ รุ่น สี่วาล์วตัวนี้นะ สี่วาล์วหรือเปล่าไม่รู้นะลูกค้าบอกว่าสี่วาล์วนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ